พอสมควรนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่นะครับพิธีมอบผ้าห่มองค์เจดีย์ นะครับ นะม้วนผ้าให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่เราจะทำพิธีนะครับ
อิ่มบุญด้วยแรงศรัทธาของแต่ละชุมชนนะคะ
ผมว่าองค์เจดีย์หลวงเขาตังกวนในครั้งนี้ สำหรับต่อไป ซึ่งในการจัดงานกิจกรรม
ซึ่งตรงกับวันขึ้น สิบห้าค่ำเดือน สิบเอ็ด เป็นวัน ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีห่มผ้าการจัดงานบุญ แห่ผ้าห่มองค์เจดีย์หลวงเขาตัง
ราชการจังหวัดสงขลาครับ
มาก็ขึ้นทางลิฟต์ในสมัยก่อนก็ยังไม่ อุปัทวา อันตรายังวินัสสันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะระหังสัมมาสัมพุท สะดวกในการลุกขึ้นนะครับได้ มีตัวแทนคือท่านยาธาพลังวันติตวาติริสาธัมมังสัสสะธัมมังขนุตปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์ มุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตปิสังคตมโนจิตวามุนินโทตันยาปฏิปชลิโตจิตวานินโททิงปุนเตนะเตระปุจเคนะตมาไทยสัพปปานินังปุเรตวาปารมีสุนัขทัตตังสุมังคลังสุปปาสมินตุยันตุนนิมิตตังอวมังคลัน ปกตานิเมสุขังจติวิทังเกนตุกิปังปาเปตาโห
ไม่แกมาที่จุด
ไปลงลิฟต์ไปลิฟต์ว่า
นี่ต่อเดียวลงลิฟต์ไม่ต่อเดียวลงลิฟต์
ไม่เก๋ไม่เก๋
ได้มีเงินมีทองค่ะ ทองขอทอง ไม่กินลงไปไม่ได้
ฝอยทองขนมมงคล